ในคลิปวิดีโอนี้ผมให้ชาวแก๊ง HI-END มาเล่น challenge สุ่มโทรและโฉมหน้าคนที่จะมาเล่นมีนี่นี่นี่แล้วก็นี่ โอเคทุกคนวันนี้ก็จะมาแถลงการเกี่ยวกับชาวแก๊ง HI-END ของเราก็คือเรามีประเด็นดราม่ากัน 5 คน คือแบบว่าเป็นดราม่าร้อนแรงมากตอนนี้ออกข่าวหลายช่องมาก คนแรกเลยนี่ ไปทำเด็ก 14 ท้อง มันเป็นมายังไง
โอ้โห ไม่ใช่
มันไม่ใช่เหรอ
ประเด็นดราม่าของผมคือเรื่องประเด็นแป๊ะหนูครับ
แป๊ะหนูมันยังไงมันยังไง
ใช่ครับ คือเขาตามจีบผมมาตั้งแต่สมัยที่เขามาฝึกงานใหม่ๆแล้ว
แล้วมันยังไงต่อ
ก็ผมก็พยายามปฏิเสธบ่ายเบี่ยงเขาตลอดจนเขาตามไปจีบไอ้บอส
อ๋อ
ขอค้านไม่ใช่ไอ้นี่แม่
ก่อนที่จะเป็นบอสหนูก็คือมีบอสไอ้หนูแปะมาก่อน
เอ๊
คือหนูชอบมิตรแปะมาก่อน
ใช่ครับ
ใช่แป๊ะชอบหนู
เอ้ยใช่คุณแม่
อะไรเขาเป็นแม่ลูกเขาก็เข้าข้างกันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เอามั่วซั่ว
อ้าวแล้วนั่งข้างกันด้วยนะ
เออ
กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mr.pued วันนี้อยู่กับผมปื๊ดเซนกาด้าวขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ challenge ที่มีชื่อว่าปื๊ดจะพาไปเล่นเกมนะจ๊ะ วันนี้ EP 3 แล้วการสุ่มโทร EP 1 ใครยังไม่เล่นเคยเล่นไหมพี่เมย์ยังไม่เคยเล่นไอเด็กปั้นไม่เคยเล่นมิตรแปะเล่นไปแล้ว
ไอ้ที่ผมโดนด่าป่ะ
หนูเล่นไปแล้ว
ใช่โดนแฟนเก่าด่าอันนั้นแหละ
โดนด่าว่าอะไรอ่ะ พี่โดนด่าว่าอะไรอ่ะฮะโอ้เสียหมาเลยวันนั้นอ่ะ
เนี่ย ใครยังไม่ดู EP 1 อย่าลืมย้อนกลับไปดูมีให้ดูอยู่ challenge สุ่มโทรพี่ก๊อตนี่ก็เล่นแล้วผมขอแทรกเข้าไปหน่อยอย่างแรกก่อนที่เราจะไปเล่นผมจะแจกอาวุธให้แต่ละคน ผมจะบอกกติกาของพวกคุณก่อนกติกามีดังนี้ผู้เล่นจะต้องสุ่มคนละ1หัวข้อแต่ละคนจะได้หัวข้อไม่เหมือนกันและจะต้องทำ challenge ตามที่จับได้ใครทำไม่ได้คนนั้นจะโดนลงโทษกติกามีประมาณนี้คนแรกเริ่มต้นเลยดีกว่ามิสเตอร์แปะ จับก่อนเลยเรา
อย่างนี้เลยเหรอ
เอาก่อนเลยโชว์ให้เขาดูเราเคยเล่นมาแล้ว
ท่านู้นไม่ได้เหรอไม่พี่ต้องทดสอบให้พวกผมดูก่อนไง
เอานี้ก่อนเลย ให้เขารู้ก่อนว่าวิธีการเล่นมันเป็นแบบไหน
แล้วที่นั่งมีเยอะแยะก็พามานั่งดมขี้ไก่
โทรหาแฟนเก่า
โอ้อย่าว่าครับ
ครั้งที่แล้วโดนไปหลายรอบมากมาผมจะอ่านให้ท่านผู้ชมได้ฟังโทรหาเพื่อนพูดคำว่ามกราคมให้ได้โดยที่เราต้องพูดแต่คำว่ามมกราคกเราต้องพูดว่ามมกราคก
โอเค
ถ้าฝั่งตรงข้ามเราที่โทรไปที่เป็นเพื่อนพูดว่ามกราคมได้คุณได้เป็น1คะแนน
โอเคครับ
แต่ถ้าภายใน2นาทีถ้ายังพูดไม่ได้ทุกคนจะลุมตีคุณ
ได้ งั้นผมเริ่มโทรเลยนะสายล่าสุดผมโทรหาแก๊ส X2 เช
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าพี่แก๊สไม่รับสายเราสามารถโทรหาคนอื่นได้ไหมพี่
ได้คิดว่าเขาจะรู้ไหมมมกลาคก
ได้ โอ้ยเขารู้เขาหัวเฉียบไวใช่
พี่แก๊สฉลาดอยู่แล้วอ่ะพี่แก๊สน่าจะได้แล้วถ้าโทรหาพี่ก็ไม่ได้อ่ะแล้วถ้าโทรหาพี่ก็ไม่ได้อ่ะ
พี่แก๊สไม่รับสายทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเพื่อนคนอื่น
เดี๋ยว ผมหาเพื่อนใหม่ก่อน
เอาใครก็ได้
เพื่อนน้อยให้ด้วยผมเนี่ย
มีเพื่อนเหรอ มีเพื่อนเหรอ มีเพื่อนเหรอ
อันนี้คือคนใหม่ด้วยใคร
เด็กในสังกัดผมเด็กในสังกัดผม
นั่นแน่ เด็กในสังกัด
ฮัลโหลครับ เฮ้ยเรียนอยู่ไหมเนี่ย
อุ้ยหล่อจังวะ
เรียนอยู่เปล่า
เรียนด้วย
อ๋ออยู่ในห้องสมุด
เสียงหล่อจังวะ
เอ้ยพี่ว่าจะไอเนี่ยถามไหมเนี่ยเกี่ยวกับไอ้ มกราคกเนี่ย พอรู้จักไหม ใช่มกราคก มกราคกเออมันมกราคก เอามุมกราคก เออใช่เวทป้าเคยรู้จักไหมคำเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรพี่ผมเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
ลองทำการไอ้เหมือนอะไรนะ มุมกะลาคกใช่ไหมมันก็จะเหมือนแบบ mango yellow อะไรอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปยังไงวะ ใบอย่าง คืออะไรคืออะไรเวทป้าเฮ้ยช่วยพี่หน่อยเวทป้า มุมกะลาคก เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้เข็นคกขึ้นภูเขาอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วผมออกนอกประเด็นแล้วตอนเนี้ย มุมกะลาคกเหมือนไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะมันจะเป็นแบบ เหมือนพวกแบบชลีบุระชลีบุระ
มึงเรียนที่ไหนเนี่ย
มันจะออกมาแบบอีกคำนึงอ่ะ รู้จักชลีบุระไหม ไอ้ยากกว่ามงกะลาคกอีก เฮ้ยมันเป็นเดือนอ่ะมันเป็น12 เดือนของเราอ่ะ
เดือนมกราเหรอพี่เดือนมกราเหรอพี่เดือนมกราเหรอพี่
เฮ้ยเวป้าแม่งกูเกือบตาย
ได้เหรอวะ
มันใบ้แม่
เออมันใบ้อย่างเงี้ย
เอา ก็บอกว่าพูดอะไรก็ได้อ่ะ
ถือว่าได้ไหม
มกราคมเขาพูดแล้วเมื่อกี้
แล้วมึงก็พูดอะไรของมึงมกกะลาคกอะไรอันนี้มันมมกะลาคกและอะไรเข็นคกขึ้นภูเขา
ผมครับ
มาคนต่อไปหนูม่วง หนูม่วง
คุณแม่ หนูจะได้อะไรอ่ะ
มา ของหนูม่วงกำรูได้ทายปัญหาอะไรเอ่ยคำถามไหอะไรสีแดงเฉลยก็คือไหจัว
เหม็นกี้มาก
หายใจ
หัวใจ ถ้าเบอร์ที่โทรไปอ่ะอันนี้คือต้องโทรหาสายที่โทรล่าสุด ถ้าเพื่อนตอบว่าหายจัวหัวใจอันนี้คือได้1 คะแนนแต่ถ้าตอบไม่ได้คือไม่ได้คะแนน ภายใน2 นาที
ไม่มาแล้วคือ
นาฬิกาปลุกใครวะ
นี่ไง
อ๋อกูเหรอ
สายล่าสุดอะเป็นใครก็ไม่รู้
อ้า
ว้า
ว
ว
เลขาพี่เมย์ครับ
เลขาคุณแม่
เอาพี่เมย์
แล้วทำงานอยู่ด้วยจะด่าหัวหนูไหมเนี่ย พี่ฝนว่างไหม พี่ฝน หนูขอเวลาสัก5 นาที หนูขอเวลาสัก1 นาทีไหอะไรสีแดง ไหอะไรสีแดง
ไหอะไรสีแดง
อ่า
ไหอะไรสีแดง
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ไหจัวหัวใจไหจัวหัวใจ
เย้
พี่ฝนเก่ง พี่ฝนรู้
ค่ะพี่ฝน
รู้จักกันแล้วเหรอวะ
หนูม่วงได้เป็น1 คะแนน มาต่อไปพี่ก๊อต
ฝนเก่งจังวะไม่เอานะกูไม่โทรหาแฟนเก่านะ ตัดไปแล้วมึงอ่านเอง
โอเค
ชวนเพศตรงข้ามไปเที่ยวสองคนให้ได้
ถ้าเขาตอบโอเคที่จะไปกับพี่ก๊อตคือผ่าน
ไม่เพศตรงข้ามนี่คือกูเป็นผู้หญิงกูต้องชวนผู้ชาย
ผู้ชาย
ได้
ห้ามพ่อหรือว่าแม่นะ
โอเค
ผู้ชายเยอะซะด้วยเราอ่ะ
คนไหนดีวะ
โอ้โหในสต็อกมีกี่คน
ก็เยอะ
อันนี้ไม่บอกนะว่าโทรหาใคร ฮัลโหลครับปั๊บโป
ไม่บอกด้วยว่าใคร
เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
นอนครับพี่
อ๋อเออนี่เดี๋ยว ไอ อาทิตย์หน้าว่างไหม
ว่างครับ
ไปเที่ยวทะเลกันปะ
ได้นะพี่
เฮ้ย ฮะไปแต่ว่าไปกับพี่สองคนนะ ไปสองคนเออเดี๋ยวพี่ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเอง
จริงวะนี่
จริง
จะไปเดทกับผมสองคนเหรอ
เออเดี๋ยวนอนคนละเตียงก็ได้อะ เอาดีๆไปไหมไปเหอะไปเหอะอยากไปเที่ยว
เดือนหน้านะ
เออเดือนหน้าก็ได้อะ
จริงวะดิ
เอาเร็วๆมึงรีบตอบตกลงกูเถอะ กูอยากไปเที่ยว เฮ้ยได้เหรอ
ได้
ได้ เฮ้ยจริงนะจริงนะ
อันนี้จริงเลย
แล้วไม่บอกมาด้วยนะว่าไม่ได้ไปอ่ะวางสายไปเลย
จะไปจริงตอนแรกบอกว่าไปเที่ยวกันไหมบอกว่าได้แบบรวดเร็วเลยพอบอกไปสองคนมีชะงักนิดนึงถือว่าได้1 คะแนนโอ้โหยังไม่มีใครโดนลงโทษสักคนเลย
นี่แหละคนแรกที่จะโดนลงโทษ
จะอ่านเองไหมเลยผมอ่านให้
อ่านเอง
โอเค อะไร เอะไร
โทรยืมเงิน 2,000 บาทประวัติการโทรสายที่3
เคอรี่
อยากจะบอกว่าทั้งโทรศัพท์มีแต่พัสดุ
พัสดุมาส่งครับ
ไม่แล้วถ้าพี่โทรไปยืมเงิน
ยืมเงินไปตนี
ทุกคนเตรียมอาวุธ
โอเคเอางี้ดีกว่าพี่เมย์โทรหาใครก็ได้อ่ะ
ถ้าใครก็ได้ยืมเงินใช่ไหม
ใช่ใช่พี่เมย์ 2,000 นะยืมให้ได้ภายใน2 นาทีเริ่มจับเวลา
ฮัลโหล แนน
นี่
ฮัลโหล
เลือกสายคนมีตังค์ด้วย
ถามว่าไง
แนน
จ๋า
เดือนนี้ขายของดีไหมอ่ะ
ดีอยู่นะทำไมอ่ะ
แล้วพนักงานหรือว่าอะไรเงี้ยดีปะ
ก็ดีอยู่นะคะ
แล้ว เรื่องการ <laughs> แล้วเรื่องการเงินดีไหมอ่ะช่วงนี้อ่ะ
การเงินเหรอก็ไม่ค่อยดีอะว่าจะไปยืมพี่เมย์อยู่
เอ้าช่วงนี้พี่ทำคอนเทนต์เยอะอ่ะเลยบอกว่า ขอยืมเงิน2,000ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวคืนสิ้นเดือน
คอนเทนต์อะไรพี่เมย์เนี่ย
ได้ไหมตอบก่อน
ได้ได้ได้
ได้อะ แต่ประเด็นคือจะโทรไปยืมเขาเขาดันมายืมก่อน
ขายคอนเทนต์อยู่ยืมเงิน2,000โอเคแจขอบคุณนะ
เอ้พี่เมย์ได้เป็น1 คะแนนโอ้โหยังไม่มีใครโดนทำโทษเลย
เนี่ยแหละคนสุดท้ายเลยผมรอมานานเนี่ย
ไอเด็กปั้น
โทรหาใครเหรอจ๊ะ
และเหลืออันสุดท้ายทุกคนคิดว่าจะเป็นอะไร
โทรหาแฟนเก่า
จับเลยไม่ต้องสุ่มแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ให้เลยเพราะเหลืออัน
โทรหาแฟนเก่า
สุดท้ายแล้ว
เหลืออะไรอ่ะ
บอกรักและเขาบอกรักต่อ โทรหาแฟนเก่าแฟนเก่า
ตาย
เด็กบ้าน
ตาย
ทำไมตาแข็งอย่างนั้น
ตาย
เจ็บคัก เจ้าละเนาะ
อ้าวโทรครับ
ได้ไหมโทรได้ไหม
กำลังอึ้งอยู่
เอาละ
เอา
เอาเป็นกับคนไหนดีวะ
ทำผิดอะไรกับเขาเปล่า
ต้อง
โทรได้คำผิด
โอ้เยอะอยู่นะเอาคนต้องคนล่าสุดเท่านั้นหรือว่า
ว่า
คนไหนก็ได้แฟนเก่าเราอ่ะคนไหนก็ได้ตอนอนุบาลอะไรไม่ต้องเอานะ
ใครก็
ตอนเราคบตอนอนุบาลตอนป.1 อะไรเงี้ยไม่เหมือนมิตรแป๊ะนะ3 วันร้องไห้แทบตาย ได้คนหรือยัง ได้ยังอันนี้ชัวร์นะโทรบอกรักแฟนเก่าของเด็กปั้น เริ่ม
ตายบอกเลยเจอด่าแน
เข้ามาใก่ล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่างหรือเปล่า
มีอะไร
<laughs> ไม่ว่างไหม
ทำไม
รักนะ
อะไรอะไรนะ
รักนะ
บอกทำไม
แล้วรักไหม
เป็นอะไรเนี่ย
<laughs> รักนะแล้วรักไหม
เลิกไปแล้วไม่ใช่หรอเลิกไปแล้วไม่ใช่หรอเลิกไปแล้วไม่ใช่หรอ
แค่นั้น ถามเฉยว่ารักไหมตอบแค่นั้น
เคยรัก เคยรัก
แล้วตอนนั้นรักไหม
ก็รักแค่ตอนนั้นไง
โอเคงั้นเดี๋ยวโทรไปใหม่
ไม่ต้องโทรมาแล้ว ไม่ต้องโทรมาแล้ว
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
โอเค
ตีได้ตีได้ตีได้ โอ้โห ไม่ต้องโทรมาแล้ว
โอ้ เจ็บเจ็บ
ไม่ต้องโทรแล้วนะ
กู 300
ไม่โทรนะก็แค่เคยรักอะนะ
คนเคยรักอะครับ
ตอนนี้ไม่ใช่แล้วอะครับ
อุ้ยน้ำตาคลอเลยมะเนี่ย
ภายใต้หน้ากากมีน้ำตาซ่อนอยู่
โทรมาทำไมเมื่อก่อนเคยรักโอ้เจ็บ
เจ็บจี๊ด
เลิกกันไปแล้วไม่ใช่หรอ
คนตะขอ
เป็นไงความรู้สึกกูในวันนั้นเป็นยังไง
น้ำตา น้ำตาไหลแล้ว
คือมันสะใจ
กูบอกแล้วว่ามันไม่ตลกเลย
ร้องไห้
มันน้ำตาคลอ ตื่นเต้นหรือว่าอะไร
ไม่ใช่เมื่อกี้โดนตบหัวเมื่อกี้โดนตบหัว
อ๋อ ในรอบนี้มีคนได้คะแนน4คนนั่นคือ4คนนี้แต่คนที่โดนลงโทษมีอยู่แค่คนเดียวนั่นคือเด็กอ้าวไปไหนอะ
ไปไหนแล้วอ๋อ
ไปร้องไห้ก่อน
เด็กปั้น
กลับเลยได้ไหมอ่ะ
นะยังมีอีก2ข้อแต่ว่า2ข้อนี้ไม่เหมือนกับข้อที่ผ่านมา โอเคเดี๋ยวไปเริ่ม challenge ต่อไป ทุกคนเอาโทรศัพท์มาวางไว้ตรงนี้หนึ่งตึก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 เอาวางไว้ก่อนที่จะบอกเอามาวางไว้ก่อนผมให้คุณเลือกเบอร์มา1เบอร์ใครก็ได้จะเป็นพ่อแม่เพื่อนหรือแฟนหรือใครก็ได้มา1เบอร์
ใครดีวะ
และกดค้างไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งโทรนะอ่ะเลือกให้เลือกให้เลือกให้เลือกคนละ1เบอร์
เด็กบ้าน
ใครก็ได้
พี่โจ้อภัยวะ
ใคร
ถ้าแน่จริงอ่ะโทรหาแฟนเก่ากับพี่หรือเปล่า
อีกแล้วเหรอ
จะให้ทุกคนกดโทรพร้อมกันนะ5วินาทีแล้วก็วางสาย
ได้
พร้อมยัง
พร้อม
พร้อม
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ฮ่ากูหาแฟน
วางไว้ก่อน
แฟนเก่า
มากูหาแฟนเก่าเลยนี่มา
โอ้โห รอเป็นเก่าเหรอรอเป็นเก่าเหรอโอเคมากดพร้อมกันนะ
โอเค
3 2 1เริ่มกด1 2 3 4 5วางสาย
ผมวางแล้ว
วางสายวางสาย
กูตื่นเต้น
โอเค
ถ้าเขาโทรกลับมากูไม่รับได้ไหม
ทีนี้ผมจะอธิบายเครื่องไหนที่เขาโทรมาเป็นคนแรกคนนั้นไปรอทำโทษ
โกงหรือเปล่าโกงหรือเปล่า
และคนไหนที่โทรมาแล้ว
กูรอด
พี่เมย์คนแรกรอทำโทษ
ใครจะเป็นคนสุดท้ายวะ
และต่อไปเหลือคนสุดท้ายจะโดนทำโทษมาอันนี้เหลือ4เครื่อง เหลือ4เครื่องจะเป็นของใครจะเป็นของใคร ถ้าเหลือเครื่องใครคนสุดท้ายอะโดน
โอ้โห
อันนี้รอดได้แล้วรอดได้แล้ว
พี่ก้อนพี่เป้
อันนี้ไม่รอดนะ
เอา
คนแรกไม่รอดเพราะว่าเราเอาคนแรกคนสุดท้าย
ชิบหายแล้ว
มา เหลือ3เครื่องถ้าคนต่อไปคือรอดเหลือใครเหลือใคร
มันดูหรือยังวะขอดูแชทเก่าๆที่เคยคุยกัน
อุ้ย
ไปตอกไปร้องไห้ไปหรือเปล่าตัวเอง
อย่าไปดูสิ เดี๋ยวก็มานั่งซึมอีกหรอกตอนซึมก็หายไปอีกหรอกโอ้ยอาจจะนานเกินไปเขาอาจยังไม่เห็น ไม่ โทรกลับมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้คนใหม่ อันนี้คนใหม่
ต้องใช่คนใหม่อะไรไม่ใช่
เฮ้ยเอางี้ผมให้คุณแยกไปแต่ละที่และให้ไปกระซิบบอกคนปลายสายว่าให้โทรมากี่นาทีแต่ว่าทุกคนจะไม่รู้ว่ากี่นาทีไง แล้วก็ใครที่โทรเหลือคนสุดท้ายคนนั้นแพ้ระหว่างที่ทุกคนกำลังเตรียมกันอยู่ผมมีนี่ hi-END ชาของพี่เมย์ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วพี่เมย์
3 สาขา
มี3 สาขาใครที่อยู่ขอนแก่นก็สามารถไปได้มีทั้งจอมพลมีต้นตาล แล้วก็เซ็นทรัลใครที่อยู่ขอนแก่นสามารถไปสั่งซื้อได้ไม่แพงแถมอร่อยอีกต่างหาก เปิดมากี่ปีแล้ว
เปิดมาปีกว่าแล้ว
โอ้เปิดมาปีกว่าแล้วถือว่านานนะแล้วก็ไฮโยเจลลี่อย่าลืมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมไปสั่งซื้อกันด้วยอร่อยมาก
อันนี้ให้เริ่มได้ยัง
อันนี้วางไว้เลยเพราะว่าเตรียมไว้แล้วเสร็จยัง
เรียบร้อยผมอะ
เรียบร้อย
แฟนเก่าคนไหนนี่
แฟนเก่าคนโปรดไม่ใช่ละ ไม่ใช่
ทำไมโทรหาจะแฟนเก่าไม่โทรหาแฟนใหม่บ้าง
ไม่มีไง คนโสดผมก็ไม่มีก็ธรรมดา
เอาแล้วแมวสามตัวพี่อะแมวสามตัวพี่ล่ะ
มีตัวที่4 5 6
อ้าวโทรมาแล้ว
ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่ก็ฉันโทรหาเปา
เรียบร้อย
ทำไมเร็วจังอ่ะ
อันนี้คือโดนเหรอ
ไม่โดน
เอ้า
อันนี้คือนั่นเรียบร้อยแล้ว
เหลือสองคน
เหลือสองคนอายุจะรับไหม
อันนี้รอดใช่ไหม
รอด
ได้ไหมพี่
โอเคพี่รอด
วางไว้วางไว้หนูวางไว้ตอนนี้เหลือหนูม่วงกับมิสเตอร์แป๊ะภายใน3 นาทีนี้ใครโทรมาก่อนรอด
คนโดนทำโทษต้องโดนอะไรเนี่ย
ฮะผมยังไม่บอกแต่ผมบอกเลยว่าแงนแงนแงน
อะไรคือแงนขับรถเหรอหรือไถนา
ผมจะพาทุกคนนั่งซ้อนท้ายแล้วก็ลงน้ำ
ชื่อก่อน
รอดรอด
เดี๋ยวคุณรอกูมีชื่อก่อน
มิสเตอร์แป๊ะรอดโอเค
ใครอ่ะ
โทรศัพท์ที่เหลือเครื่องสุดท้ายเป็นของหนูม่วง
โดนนะ
แม่ลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
น้ำตาจีลิน
แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้ยังมีอีกข้อหนึ่งโอเคถ้างั้นมาเล่นเกมต่อไป อันสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายแล้วผมจะให้ทุกคนเล่นทีละคน
อ่ะ
กติกาก็คือผมจะให้คุณโทรหาใครก็ได้แล้วก็คาสายไว้โดยที่คุณห้ามพูดเราจะคาสายไว้แล้วคุณห้ามพูดอะไรเลยและเราจะจับเวลาถ้าเขาวางสายเมื่อไหร่เราจะหยุดเวลาแล้วเราจะมาดูกันว่าใครที่ได้เวลาเยอะสุดและใครได้เวลาน้อยสุดคนนั้นโดน
ไม่โดนซ้ำสองเหรอมั้ง
ตอนแรกเริ่มจากมิสเตอร์แป๊ะผมจะเริ่มจากเด็กปั้นก่อน มาเด็กปั้นจะโทรหาใครห้ามพูดนะโทรปุ๊บวางไว้แล้วผมจะจับเวลาเริ่มจับเวลาตั้งแต่เขาจะรับสายเริ่มโทร
โอ้ กู อะไร
ถือไว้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 เลย
ไม่ว่า
เหี้ยเหี้ยเหี้ยแม่พ่อตกใจหมด
เดี๋ยว
มึงตายบอกเลย
สงสารว่ามึงโทรมาทำไมเนี่ยเป็นกูด่าแล้วเนี่ย
ร้อนไข่ไม้เบบี
โอ้เยอะมากเลยนะเยอะจะ1 นาทีแล้วนะ
ตาย
แล้วโอเค เด็กปั้นทำเวลาไป56 วินาที เกือบ1 นาทีแหละ
เอาจริงนะ
โอเค
เวลาคนโทรหาเราไม่พูดอ่ะ10 นาที10 วิกูก็วางนะ
นี่เมื่อผมก็วางเลย56 วินาทีโอเคพี่ก๊อตตามพี่ก๊อต
ได้
จะเริ่มหรือยัง
เริ่ม
นี่ปิดไมค์อยู่ใช่ไหม
โอ้เสียงเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
แป๊บเดียว
เร็วไปปะ
7 วินาทีพี่ก๊อต
โคตรเร็ว
ไอ้สงสัยเกมนี้ผมจะรอดว่ะ
มันโทรกลับมา มันโทรกลับมาแล้ว
ด่ามันไม่
ไม่ต้องไม่ต้องรับไม่ต้องใจมัน
7 วินาทีถ้าใครน้อยกว่าพี่ก๊อตพี่ก๊อตรอดนะ
มันจะมีใครน้อยกว่า7 วิ
มันจะมีใครน่ากว่าผมไหม
7 วินาทีมาหนุ่มม่วง3 2 1เริ่มโทร เปิดเสียงด้วยเปิดเสียงปิดไมค์
ปิดแล้ว รับแล้วเฮ้ยรับแล้ว
พี่ปู
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับเลย7 วิแน่
8 วิแล้ว จะเลยเด็กปั้นหรือเปล่า
มาลุ้นกันว่าจะเลยเด็กปั้นหรือเปล่า
ชิบหายนะแมวด้วย
ได้18 วินาทีหนูผ่านตอนนี้มีคนที่เยอะที่สุดก็คือเด็กปั้นและคนที่น้อยที่สุดก็คือพี่ก๊อตมาลุ้นกันว่าใครจะน้อยใครจะมากหรือว่าจะผ่านได้เบอร์หรือยัง
ได้แล้ว
อันนี้พี่เมย์กับมิสเตอร์แป๊ะผมจะไม่ให้ดูเวลาว่าได้เท่าไหร่เลยไปลุ้น
รับแล้ว
ปิดมายัง
เสียงหวานมาก
ผู้หญิงซะด้วย
ฮัลโหล
เสียงน่ารักมาก
วางถือ
พี่ก็เสียงพอให้เยอะ
ออกมาจากการ์ตูนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เด็กที่สารคามผมจำเสียงได้ เอาไม่ใช่
เฮ้ยพี่กระจิ๊บทำไมเขาปิด
เสียงมันเด็ก14เลยอ่ะใช่ไหม
เอา14เหรอ
28วางเธอฮัลโหล
เธอด้วยนะ
33แล้ว
ยังไม่วางครับ
เสียงเริ่มแข็งแล้วนะ
โดนด่าแน่ วางไปแล้วเหรอ
โดนงอนแล้วล่ะสุด
พี่แปะได้40วินาทีตอนนี้เหลือพี่เมย์
รอแป๊บนึงได้ไหมอ่ะสั่งข้าวให้อูอยู่
อ๋อโอเคได้
เดี๋ยวแก๊ปโทรมา
ต่อไปพี่เมย์โทรหาใครได้เบอร์หรือยัง
ได้แล้ว
โอเคมาผมจะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ตอนที่เขารับสายและห้ามพูดนะปิดไมค์ไว้ด้วย
ฮัลโหล
วันนี้ครับ
JK
สวัสดีครับ JK เป็นคู่เกย์กับเด็กบ้านแล้วเปล่า
อย่าวางอย่าวาง
โอ้เอาวางเลยก็ได้เนี่ยแพ้แล้ว
ไม่เลยทีก่อน
สักพักเดินออกมา
ฮัลโหลด้วย
เฮ้ยวางไปแล้ว20วินาทีเอง
เร็วจัง
เพราะฉะนั้นคนที่โดนก็คือ เด็กปั้นแล้วก็ใครนะแล้วก็พี่ก๊อตแต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจไปคนที่โดนครั้งที่แล้วคือใครมีใครบ้างนะเกมที่แล้ว
กับคุณแม่
แสดงว่า4คนนี้โดนทำโทษ โอเคไปรับบทลงโทษกันได้4คน เฮ้ยแล้วคนที่ไม่ได้โดนทำโทษคนเดียวมีมิสเตอร์แป๊ะ
ต่อไปนี้จะไม่ออกมาชอบ mr.pued โดนทั้งโดน
ไปดูบททำโทษที่ผมเตรียมไว้ตรงนู้น และนี่คือบทลงโทษของผมนี่ไปดูข้างหลังไปดูข้างหลัง ไปดูข้างหลัง พร้อมยัง
ไปเลยพี่
พร้อมยัง
สับยกสับยก
เอายัง เอายัง
เหนียว
1 2
เจ็บตรงคิ้ว
โอ้ปากเจ็บมาก
มาล่างที่ดินด้วย
กูถามเลยจะเล่นใหญ่ทำไมเนี่ยดึงเอาก็ได้
เป็นรอยเลยดูดิ
ไอ้ หนูเจ็บปากที่สุดแล้วไม่ออกแต่ปากมันหนีบหมดเลย
ทำไมพี่เมย์ถึงโดนอ่ะ ทำไมพี่เมย์ถึงโดน
โดนรอบแรก
แพ้ challenge ไง
JK ไม่คุยด้วยไง
ไม่เลือดออกใช่ไหม
ไม่ออกอ่ะ
โอเคมาสองคนนี้ผ่านไปสองคนนี้มา โอเคพร้อมยัง
แป๊บนึง
พร้อมยังพร้อมยัง
เอาแพ้อย่ามาหาฉันจะไม่ทำอะไรแกเลย
นี่อ๋อ
ดื้อเจ็บ
ไปไป ไปพี่เราไป
เจ็บมาก
เอายังเอายัง
ทวงทวงคนเล็กทวงวะ
ยกล้อยกล้อ หนึ่ง สอง สามไป
มันดึงแล้วมันหนีบตรงปลายอ่ะแล้วมัน ปิ๊ดนิดนึงอ่ะมันนิดนึงแล้วมันแสบอ่ะ
ดึงหู โอเคใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วฝากไฮโยเจลลี่แล้วก็ hi-end จาวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย